เอ้ามาเข้าแถวเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วมาเข้าแถว
อะไร
แล้ว ไปอ่ะแล้วไปอ่ะฮะ
เออก็ได้มาเซาซี
เออต้องให้ออกแรงแล้ว มึง
อะไรปืนผมปืนผม
ยิงนำอีกอะไรเนี่ยฮะ
ปืนผมอะก็ปืนเขาอะ
เออครับครับครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะ เดี๋ยวเราเองอะไปวิ่งรอบสนามประมาณ5 รอบ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ไปดิบอส
โอ้โห เอ้ยมัน
เร็วเร็ว
โอ้โหมัน เออก็ได้เซาซีเอ้ย
<laughs>
<laughs> เออแล้วทำไมต้องจับมาเป็นทหารด้วยเนี่ยผมเป็นลอนดอนนะผมเป็นคนในลอนดอนนะ
ไอ้สัส อย่าพูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ก็ที่นี่ประเทศลอนดอนไง
ผมเป็นคนสหราชอาณาจักรนะ
ก็ไปที่
ลอนดอน
ก็ที่นี่มันเป็นแผ่นดินของลอนดอนไงแต่ที่นี่ที่แน่ๆคือ
ที่นี่มันเกาหลี
กวนตีนขมับแม่ง
อ่ะเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว ขั้นตอนแรกนะ
แถวหนักอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวฉันจะให้ไปฝึกการยิงปืนนะเอาปืน ไว้เดี๋ยวจะไปฝึกยิงปืน
อ่าอ่าอ่า
มันแหลกกว่าปกติวะไอสัตว์ เดี๋ยวแป๊บนึง
ใกล้ใน น้ำพอดี
เฮ้ย
อะไรอะไร
มาขั้นตอนแรกนะเอกก็ต้องยิงไอ้สามอันนั้นให้เสร็จก่อน โอเคผ่านต่อไป
ช่างจำ <laughs>
ขั้นตอนต่อไปเองมากดที่ตรงนี้ นี่ที่ตรงนี้กดหนึ่งรอบ E
แล้วไงต่อ
แล้วออกมาดูตรงข้างนอก
คืออะไรวะของเล่นเหรอ
เห็นตรงนู้นไหมน่ะน่ะที่กูหันไปอ่ะ ไม่ใช่ตรงข้างบน
ที่
นี่มายืนตรงนี้นี่แล้วก็ดูตรงข้างในดิ
อะไรวะ
เห็นมั้ยน่ะ
เอาไอ้คุณกลับผมส่งคุณกลับไปที่คุณส่งผมไปที่ประเทศกินดี
ก็ที่นี่ประเทศอังกฤษแต่ประชาชนไม่เหลือแล้วเหลือแต่แค่ซอมบี้ มึงอยากอยู่รอดปะล่ะถ้าเกิดไม่อยู่รอดกูจะเตะออกจากมึง ขั้นตอนแรกนะข
กินั้
นตอนต่อไปเองก็กดที่ปุ่มตรงนี้
<laughs>
เสียงมันเหมือนไอ้ฟอนต์แมนหรือเปล่า มึงดูเอฟเฟกต์ได้เลย
ไอ้สาระของเด็ก
ราคาประมาณ10 ล้านเลยด้วย
โอ้
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
โอ้ my god อันนี้มาจากวัด
อ๋อโอเคได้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  เดี๋ยวแป๊บนึงไข่ดาว
ไม่เอาอยากกินสเต็กอะอยากกินสเต็ก
สเต็กเหรอได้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 
ไม่เอาอยากกินแซลมอน
มึงเอาเองโอ้ฮะเอาเองโอ้อยากแดกลูกตะกัวไหม
อยาก
สรุปมึงจะกินเหี้ยอะไร
อยากกินไอติมไม่เอาอยากกินปลาถูเอ้ยไม่เอาอยากกินสเต็ก
ยืนเรียงกัน3ตัวแบบนี้กูยิงทิ้งแม่งแบบทิกแท็กโทเลยนะ
เอ้ยอยากกินสมองเอ้ยอยากกินขนม อยากกินขนม
Yeah, boy.
เออเออ เออ
เอ้ยผมอยากกินเนี่ยนะอยากกินไวน์อ่ะ
ต้องการอะไรอีกไหม ไวน์เดี๋ยวฉันเอาไวน์ที่แพงที่สุดแล้วกัน
ไวน์ไวน์ไวน์ อยากขอสัก 100ขวดขอสัก100ขวด ไอสัตว์พอกันดีกว่าเรื่องมันเยอะไปแล้วไอ้ ไม่ต้อง
<laughs>
กว่านี้กว่านี้
เฮ้บอย มึงกินผักชีเหรอไอ้สัตว์มึงเป็นบ้าเหรอ
ต้นหอม
โอเค
โอ้ยจะเป็นพันอยู่แล้ว
มึงดูเลือดกูก่อน
โอ้ย ผมว่าเลือดคุณเยอะไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลือดกูเยอะก็ไม่แปลกนี่ เดี๋ยวฉันจะให้เองฝึกอะไรดีเนี่ย
ฝึกกระดาวดูดีสัตว์กันเลยนะ อะไร
ทหารตั้งแถว
ใช่ครับ
เดี๋ยว วันนี้นะไปพักผ่อนให้เต็มที่จะเล่นอะไรก็ได้
ไม่อะ
มึงจะเอาเฮียอะไรมึงจะเอาเฮียอะไร
ไม่ ไม่อยากปืนอะอยากปืนไม่ต้องไปยิงผมเลย อยากปืนอะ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 อยาก
มึงอยากเหรอฮะมึงอยากเหรอมึงอยากเหรอมึงอยากเหรอ โว้ย บอส งอมาจากฐานกูไม่ไว้ชีวิตมึงแล้วงอกไป
จะฆ่ากูอยู่แล้วจะฆ่ากูจะ
มึงจะยอมไปดีไหม อ๋อ
ไม่ไม่ไม่ผมไปผมอยากยิงปืนผมอยากยิงปืน
มึงเห็นกองนี้ไหมมึงเห็นกองนี้ไหมมึงมาตรงนี้
ไหนวะ
ไม่ใช่ตรงข้างหน้าประตูตรงหลังอะตรงข้างหลังเลยอะข้างหลังฐานอะมึงเห็นตรงนี้ไหม
ไป
มึงมาตรงใกล้ๆเลยตรงใกล้ๆเลยมึงจะเห็นตรงระเบิดไป โอเครู้เรื่อง
แม่มันขึ้นสวรรค์ไปแล้ว
โอ้
โอ้
ตามนัดเดียวพอ
ไอ้สัตว์อย่า อย่า อย่า
กลายเป็นหมูย่างเลย
เละ